Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice: 1, 2, 3, 4.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม เอาน่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะครับในการเอาชีวิตรอด วันแรกโหมด hard วันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องชายนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเราก็ต้องตัดไม้ตามปกติ คือผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่า ผมนั้นเป็นคนที่เล่น Minecraft ได้หัวแตกมาก ผมก็ เดี๋ยวเราจะตัดไม้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เอาละเมื่อตัดมาเสร็จแล้วเราก็จะคราฟของชิ้นแรกเป็นของพื้นฐานคือ อะไรทุกคนรู้ไหม
มังกรยักษ์
ใช่ใครๆก็ต้องรู้ พลั่วดินกับที่ขุดหินเนี่ย
มังกรยักษ์
ใช่ไหม งงไหมพลั่วดิน ที่ขุดหิน ไม่งงหรอก
มังกรยักษ์
ใช่พลั่วไม้กับที่ขุดไม้ เป็นสิ่งอะไรที่เราต้องทำเลย ต่อไปเราก็จะขุด หินเพื่อมาเป็นทำที่ ขุดนะจ๊ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว มืดมากเลยเมื่อกี้เอาแล้วจะปิดทำไมล่ะเฮ้ย คนยิ่งมองไม่เห็นอยู่ ต่อไปเราก็จะขุดหินต่อเพื่อไปคราฟที่ขุดหินกับขวานหินเอามาตัดต้นไม้ เราก็ต้องตัดหินเพิ่ม ไม่ใช่ขุดหินเพิ่มหรอวะ เราก็จะขุดหินเพิ่มอีกนิดนึง เอาไปทำเป็นขวานหิน กับที่ขุดหินเพื่อไปขุดเหล็ก จะเดินไปไหนวะ เอาละ ครับ ที่ขุดหิน แล้วก็ ขวานหิน โอเคได้แล้ว ตัดไม้เลยแล้วกัน เดี๋ยว เท่านี้คือเราจะเป็นเสียง ASMR จากการตัดไม้และการเดินเราจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะครับให้คนอื่นดูเราแล้วก็ฟังเราเอาแล้วกัน ตอนนี้เราก็ต้องหาเนื้อเพื่อมาประทังชีวิตเพื่อเป็นอาหารเสบียงตอนที่เราเอาชีวิตรอดคืนนี้ แต่ผมไม่รู้หรือเปล่าว่า ถ้า เอาง่ายคือการเอาชีวิตรอดรอบนี้เป็นอะไรที่อุบาทมากเว้ย ถ้ามีคนไปดูมาก่อนเลยนะ เพราะว่า ผมนั้นตายหลายรอบมาก การเอาชีวิตรอดครั้งแรกของผมคือ เฮ้ย มันอนาถเกินไปแล้วว่ะ ผมรับไม่ได้ ตอนนี้เราเดินถึงไหนนะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแฮะ เสียงเหมือนเป็นลาวาอยู่แถวนี้ แปลกจัง เสียงลาวาอยู่แถวนี้ได้ไง จริงๆแล้วมันไม่ควรอยู่แถวนี้นะ ไหนวะ รู้สึกว่า ลาวามันเสียงอยู่ใกล้เรามากเลยเว้ยแต่เราไม่รู้มันอยู่ไหน เราต้องหาก่อน เอ๊ะ ด้านหน้ามีอะไรนะเอ้ย เอ้ย ต้นไม้นี้ว่ะ เอ้ย ด้านล่างน่าจะมีของ เดี๋ยวขุดลงไปเลยแล้วกัน เหมือนตอนนี้เราจะเจอฐานแล้วนะครับ เราก็จะขุดฐานเพื่อนำมาเป็นท็อตเพื่อให้เรามองเห็น เพราะตอนนี้คือผมมองอะไรไม่เห็นเลย ดูสิ มืดมาก เอาล่ะต่อไปก็ครับท็อต ปักไว้นี่ แล้วเราจะขุดโต๊ะ what the fuck โอ้โอเค เราก็จะขุดต่อไป เฮ้ยอย่าแย่งกันดิ เดี๋ยวเรานั้นจะพอขุด ฐานได้นิดนึงแล้วเราก็ ค่อยขุดลงไปด้านล่างต่อ เพราะว่าด้านล่างมันอาจจะมีถ้ำที่เราอยู่ก็เป็นได้
ผมได้ AFK นะ
ขุด แค่นี้แหละ น่าจะพอ ขุดลงไปต่อเลยแล้วกัน ขุดยาวๆครับ เราก็ จะขุดต่อไปจนกว่าเราจะเจออะไรวะ มันเรียกว่าถ้ำอะไรวะ ผมจำชื่อถ้ำไม่ได้วะ รู้สึกว่าเหมือนตอนนั้นของผมน่าจะหมดนะ กับการที่หาของครั้งแรก ตอนนี้ผมเป็นครั้งแรกที่เล่นเกม Minecraft แบบเอาชีวิตรอด โหมด hard เลย ผมไม่รู้ว่าผมเอาชีวิตรอดได้เปล่าแต่ วันแรกเป็นอะไรก็นั่นแหละดีไม่ยากลำบากหรอกมั้ง เดี๋ยวเราจะขุดไปด้านหน้า ลงตรงนี้เวลาลงมาจะลงง่ายๆ หน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยว เพชรมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เดี๋ยว นะ มีเพชรกี่ก้อนวะเนี่ย เพชรกี่ก้อน เพชรกี่ก้อน แล้วเพชรมาอยู่นี่ได้ไงก่อนเดี๋ยว เพชรมีโอกาสสุ่มเจอได้เหรอเนี่ยนะ มีประมาณ อยู่ น่าจะ2ก้อนนะ ใช่2ก้อน เราก็ จะเอาไว้ก่อน เอาไว้ part หน้า เพราะว่าตอนนี้คือเราไม่มีที่ขุดเหล็ก ใช่ไหม2ก้อนแต่2ก้อนจริงๆนึกว่า3 ทำเป็นจุดวางไว้ก่อนว่าเราจะเอาของไว้ตรงนี้ เราก็จะวางของ ไว้ไหนวะ ถอดเอาไว้ ขุดลงไปได้ไหมขุดลงไปได้แล้วกัน ลง ขุดลง เอ้ย นี่ เจอแล้ว โอ้โห มองไว้ที่เดิมไป โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว ก็ไม่ได้ลึกมากเลย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึงเจอเพชรได้ไง แต่ตอนนี้ผมตายขึ้นเลย หิวมากเลย หิว แต่ลดหลอด โอ้โห ด้านล่างก็สูงมาก ถ้าเราจะลงไปนะ ผมจำคลิปของดีมได้ อันที่สร้างเรือโดดลงไปใช่ไหม แต่เราจะลองทำตามดีมอยู่ เดี๋ยวกินอาหารไปเลย โอ้สุดกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองทำมันดี โดยการคราฟเรือนะครับ ดูซิว่าเราจะโดดลงไปน่าจะยังมีชีวิตอยู่ไหม ครับ ไหนวะอยู่ไหนวะ โอเคต่อไปก็ คราฟเรือ วะ แบบนี้ใช่ไหมวะ ขอขึ้นด้วย ลงไปเลยใช่ไหม ลงไปได้แหละ แบบนี้เนาะ ว้าสุดยอด สุดยอดมากเลย ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน จะกลับไปเอาของคืนได้ไหม เดี๋ยวนะถ้ำที่เรามาเมื่อกี้นี่มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะขอคิดมันต้องการดินลงไปถ้ำก่อน เพราะว่าถ้ำมันลึกมาก ดูดิกูจะมืดแล้ว เอาสวยแล้วไง เอาไงดีวะ จะมืดแล้ว ต้องเตรียมของให้พร้อมไปด้วย แล้วถ้ำอันนั้นอยู่ไหนวะ เอ๊ะ เอานี่ผมดึงจริงแล้วเนี่ย ถ้ำอยู่ไหนวะ เดินไปด้านหน้าเหรอ เดิน ไปด้านหน้า ด้านหน้า อ๋อ ไหนวะ ตรงไหน เดี๋ยวจะผ่านก่อน อ๋อ ตรงประมาณตรงนี้ อ๋อ เจอแล้ว ถ้ำอยู่ด้านหน้า ของอยู่ด้านล่าง เพราะผมตายเมื่อกี้ ลงกลับไปเอาของคืนก่อน มันคงไม่มีซอมบี้มาจัดการผมหรอกมั้ง ถ้ามีซอมบี้เฮ้ย ออกไป โห มืดแล้วด้วยเนี่ย โหมดฮาร์ด เราจะเอาชีวิตรอดได้อะไรปะเนี่ย เอ้า โห เยอะเยอะ ถึงจะมี2ตัวนะแต่ แรงมาก การโจมตีของพวกมันคือ โอ้โห ผมไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมไม่มีทั้งชุดเกราะไม่มีอะไร แถมเป็นการเอาชีวิตรอดครั้งแรก ขอไปดูแล้ว อะไร ตกใจ อะไรน่ะ ลงไป โอ้จิ ตาย ผมตายแล้ว
แล้วครับวันนี้เราก็จะมา
โอ้สุดยอดไปเลย
รีวิวอะไรนะ
ตายอีกแล้ว
ที่ได้มาจาก
ต้องกลับไปเอาของเหมือนเดิม โอเคอ๋อนี่ไงผมว่าอยู่ว่าเสียงจากลาวามันมาจากตรงไหนมาจากตรงนี้นี่เอง ผมก็ว่าอยู่ว่าเสียงมาจากตรงไหนมันก็อยู่ไกลกันอยู่นะแต่มันมาตรงนี้ได้ไงวะ แล้วเมื่อกี้ถ้ำที่ผมขึ้นไปตรงนี้ มันคงไม่มีใครมาอยู่ด้านหลังผมหรอก ใช่ไหมวะ ต้องใช่แหละ เดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าได้ยินว่าแบบตอนนั้น เขาอัปเดตมาใหม่เป็นอะไรที่ น่าสนุกมากผมอยากลองไปเล่นอยู่มากเลยแต่โอ้ตายอะ ตายจากการตกที่สูงตาย เดี๋ยวเข้าเรื่องต่อเลย เหมือนผมยินว่าแบบตอนนั้นเขามีการอัปเดตผมเลยว่าจาก skeleton นายนี่แม่นกว่ายูเจนะ อะไรนะการต่อสู้ระหว่างซอมบี้กับอเล็ก โหยอด พระเจ้า โอ้โอ้ จังหวะนี้โอ้โหเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วได้ไปแล้วเนี่ย ดูเขาสู้กันดูเขาสู้กันโอ้โอ้ ตรงนี้ 2-1 ไม่ถือว่าดูครับ ต่อยกระโดดต่อยโดดต่อยโดดต่อยอีกคนนึงเข้ามาอีกคนนึงมาแล้วอีกคนนึงมาแล้ว อีกคนนึงเข้ามาอีกคนนึงเข้ามา รู้สึกมันจะเล็งผมนะใช่ไหมมันจะโอ้ เดี๋ยวโอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าเราเจอแอปเปิลเกิดแล้วเราก็ต้องรีบคาบดาบไปช่วยน้องก่อน คาบดาบคาบดาบคาบดาบดรีม คาบดาบดาบดรีมอย่าเข้ามาใกล้นะ ไปนึงคาบดาบก่อน มา ดาบไม่โหดที่สุดเข้ามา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 สิเข้ามาเลยเอาให้หมดจะขนาดนั้น มา มา มาดิ มาดิเฮ้ย มา มาดิ ถ้าถึงเฟี้ยวมากเหรอ มามาตาย ได้ชุดเกราะทองด้วยว่ะดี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  เอาไหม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  เฮ้ย มันไม่เห็นจะกินปีอะใส่หมวกแต่เอาเกราะให้ก็ได้ เดี๋ยวขอค่าให้ก่อนเดี๋ยวจะเอาเกราะให้นะรอไปนึง ไปนึงนะไปนึงนะ อยู่ไหนนะ เอาเกราะไปไป โอเค เราก็ได้หมวกแล้วก็เห็นปีกเลยนะกลับไปเอาของที่เดิมน่าจะดีกว่า ถ้าเรายังไม่ตายนะ แต่ถ้าตายรอบนี้ก็แมวอะ โหตายหลายรอบมากอะ รู้สึกว่าเป็นการเอาชีวิตรอดที่ลำบากที่สุดเลยเว้ย เต็มเต็มเฮ้ยได้อยู่สำหรับแต่ผมโอ้ยอุ้ย ได้ ได้เจอกัน มาดิมาดิเฮ้ยซอมบี้ creeper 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 คุกกี้คุกกี้คุกกี้ไหมล่ะ คุกกี้เต็มเต็มเลย เก็บของก่อนเก็บของก่อนรีบก่อนรีบก่อนรีบก่อนดาบดาบดาบเอาเหี้ยไม่ได้เก็บดาบมา ดาบไปไหนดาบมา ดาบดาบเอาดาบมานี่มานี่ อุ้ย ไปไปเอาของเราได้กลับมาที่เดิม เอออุ้ยไม่ติดโดซอมบี้ก็ดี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  ถึงจะโชคร้ายไปหน่อยกับการชีวิตตอนวันนี้แต่ถือว่าได้ของดีอยู่หรอก เออ เนี่ย creeper เยอะเยอะเยอะทำไม creeper มันเยอะจัง ว่าแต่ไหนอะแปลกมากเลยนะ ไม่รู้เลยว่า creeper เยอะขนาดนี้ เป็นเพราะว่าปรับ hard เหรอ ลงช้าๆเพื่อความปลอดภัย ปลอดภัย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ ยังไม่เสียชีวิต เออ ได้ละ ลงไป เอา craft ที่ขุดก่อน ถ้าลงไปแบบนี้กระโดดลงไปก็ตาย โอ้โหมีปีกแต่บินไม่ได้เหลือเชื่อเหลือเชื่อจริง มีปีกแต่บินไม่ได้ ลงไปกดลงไปโอ้โหอาหาร อาหารกับเรื่องสู้ชีวิต กินก่อนกินก่อนกินก่อนขอกินก่อนแล้วกันนะครับ ข้างล่างอีกไม่ไกลอีกไม่ไกล ขุดลงไปนี่ก็ถึงแล้ว เดี๋ยว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เราคงไม่ตกตายกันแล้วนะ ใช่ ว้าวเจอแสงสว่างแล้ว แสงสว่างแบบนี้ผมก็ไม่โอ้ยโอ้ โอ้ ผมยังไม่ตาย ว้าว โอ้กระโดดตายแล้ว ตายซอมบี้ไปเลย แต่ตายแล้ว ของหายอ่ะอุ รันทดมาก ลงไปเอาของเหมือนเดิมก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือครึ่งหลอดโอ้ยจะตายไม่นะ ไม่นะผมจะตายไม่จริง ไม่จริงไม่จริงไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ เฮ้ย ของอยู่หน้าของอยู่หน้าผมจะลงไปเก็บของ ผมจะลงไปเก็บของจังหวะนี้แหละ เก็บเลยของ อยู่หน้า อุ้ยดีใจว่ะจะได้ของคืนแล้วจะได้ของคืนแล้วจะได้ของคืนแล้ว ของ เรามาเอาได้แล้วนะ โหอะ หายไปต่อหน้า ของหายไปต่อหน้า เอาจริงดิ ขึ้นไปดีกว่า ก็มาแล้วอุ้ยซอมบี้อุ้ย อุ้ย ซอมบี้เล็กอีก ซอมบี้จิ๋วขึ้นไปก่อน อุ้ยโอ้โห ยิงเพื่อนไปหน้าจอเลย ใครโอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้ ตายแล้วซอมบี้ โอ้ตายแล้วซอมบี้โอ้ ตายแล้วซอมบี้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  ไอ้ใคร skeleton มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ skeleton เหรอ skeleton ผมก็หลบได้นะ รอบสองได้เปรียบครับ เกิดรอบสองได้เปรียบมาเลยมาเลย มาให้หมด มาให้หมดมาให้เหลือ มาดิ อะไรเนี่ยตายด้วยผึ้งเอาจริงดิตายด้วยผึ้ง ตายด้วยผึ้งวะ เฮ้ย ได้ผึ้งกูจะเช้าแล้ว อีกนิดเดียวไว้นะมันจะหมดเวลาของฉันแล้วนั่นเลยแล้ว skeleton ก็ยิงไม่หยุดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย หยุดยิง ยิง หยุดยิง ยิงบอกให้หยุดยิงไง บอกให้หยุดยิงหยุดยิง อะไรอีกแล้วมึงอีกแล้ว ตายอีกแล้ว ตอนเช้าแล้วนะเฮ้ย ขอร้องละ มาถอยละถอยละ เฮ้ย เหนื่อยจริง เอาละครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ในวันนี้ด้วยครับรู้สึกว่า มันก็ผ่าน EP แรกแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการที่ ดูฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ด้วยครับ ก็ รู้สึกว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เรานั้นเป็นการเอาชีวิตรอด EP แรก ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับไปเจอกันมานี่จะตีทำไมล่ะมานี่ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย